ผู้ชมคุณนัทไปดูเรื่องของน้องพั๊นซ์
ครับ
น้องพั๊นซ์เป็นเด็กสองขวบที่ไปวิ่งเล่นอยู่ในสนามในสนามกีฬาแถวชุมชนคลองเตยนะครับแล้วปรากฏว่าถูกไฟฟ้าดูดจนเกือบจะเสียชีวิตและล่าสุดอาการก็น่าเป็นห่วงเป็นเจ้าหญิงนิทรานะครับล่าสุดมูลนิธิปวีณาหงสกุลก็เร่งให้ความช่วยเหลือซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับทางคุณพ่อของน้องพั๊นซ์ไปร้องเรียนกับมูลนิธิปวีณาหงสกุล ซึ่งเป็นประธาน กับทางคุณปวีณาที่เป็นประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเนี่ยกรณีน้องพั๊นซ์ถูกไฟรั่วจากเสาสปอตไลท์ในลานกีฬาชุมชนวัดคลองเตยในดูดจนเกือบเสียชีวิตแล้วคุณย่าของพั๊นซ์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าวันนั้นวันที่เกิดเหตุพาพั๊นซ์ไปเล่นแล้วพอเกิดเหตุนะครับก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แจ้งความไว้แล้วด้วยที่สน.ท่าเรือผ่านมาสองสัปดาห์ไม่มีใครช่วยเหลือเดือนสิงหาก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณาจากนั้นคุณปวีณาก็ไปตามเรื่องให้ไปช่วยตามเรื่องที่สน.ท่าเรือนะครับทางตำรวจท่าเรือก็บอกว่าได้สอบสอบถามพยานไปหลายปากแล้วก็อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบเพื่อที่จะหาดูว่ามีใครที่จะต้องรับผิดชอบหรือไม่ถ้ามีก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ครับประมาณสักสายๆวันนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงนะฮะคุณปวีณาก็ไปรับ น้องพั๊นซ์ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้ต้องเอากลับไปรักษาที่บ้านนะครับโดยแพทย์แจ้งกับคุณย่าแล้วก็คุณพ่อของน้องพั๊นซ์บอกว่าได้รับได้ได้ออกมาได้ทำการรักษาในอย่างเต็มที่ก็ขอให้ทำใจนะฮะเพราะว่าน้องพั๊นซ์เนี่ยตอนนี้มีภาวะหัวใจหยุดเต้นจนสมองเนี่ยขาดออกซิเจนสภาพก็อยู่ในอย่างภาพที่เห็นครับคือน้องเนี่ยกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานะฮะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องให้อาหารด้วยสายยางผ่านทางหน้าท้องครับและบางครั้งบางทีก็มีอาการเกร็งในบางเวลานะครับญาติญาติต้องดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะ จะต้องช่วยน้องดูดเสมหะออกจากคอฮะเพราะว่าน้องเนี่ยไม่สามารถบังคับตัวเองได้นะครับ
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้คุณหมอเจาะที่คอเอาไว้ให้นะฮะถ้าเกิดว่าเสมหะเนี่ยมันไปอุดตันที่บริเวณหลอดลมมันอาจจะเกิดอันตรายได้ก็ฝากทั้งญาติญาติเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่ซึ่งทางคุณปวีณากับมูลนิธินะครับก็บริจาคเตียงให้กับน้องพั๊นซ์เนี่ยหนึ่งเตียงแล้วก็จะพยายามช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวคุณพ่อน้องพั๊นซ์บอกว่าตัวเองเนี่ยมีลูกสองคน
ครับ
แล้วก็เลิกลากับภรรยาครับต้องรับภาระในการดูแลลูกทั้งสองคนเองครับน้องพั๊นซ์เนี่ยอายุสองขวบเศษ ก่อนหน้านี้ก็เคยประสบอุบัติเหตุตกลงมาจากโต๊ะจนสมองขอแม่จนสมองได้รับการกระทบกระเทือนก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่และล่าสุดก็มาโดนไฟฟ้าดูดอีกรอบนะฮะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราก็แทบหมดกำลังใจฮะแต่เมื่อเห็นหน้าลูกนะครับทั้งสองคนคุณพ่อบอกว่าก็ต้องพยายามสู้ต่อ ส่วน
ครับ
การความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับย้ายมาอยู่ห้องเช่าเดือนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทย่านสวนหลวงเพราะว่าเป็นห่วงอาการติดเชื้อแล้วก็สามารถดูแลความสะอาดที่ห้องพักนี้ได้ ที่ต้องย้ายมาเพราะว่าชุมชนเดิมค่อนข้างแออัดนะครับเกรงว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อของน้องพั๊นซ์นะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ย้ายที่พักก่อน
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะดูแลน้องพั๊นซ์อย่างเต็มที่ในช่วงที่คุณพ่อก็บอกว่าอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตน้อง
ครับขอซ้ำกรรมซัดนะครับสำหรับครอบครัวของคุณธงชัยน้องพั๊นซ์อายุหกขวบเศษไฟตอนก็ถูกไฟดูดเป็นเจ้าหญิงนิทราลูกสาวสองขวบเศษที่เป็นคนเล็กน้องของน้องพั๊นซ์อีกทีหนึ่งก็ศีรษะได้รับความกระทบกระเทือนเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับหลังจากนี้ถ้ามีความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมนะครับเราจะนำเสนอคุณผู้ชมครับ
ครับ อืม